ขอพรใช่ไหมรดน้ำขอพร
เร็ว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 
พรผู้ใหญ่
ขอพรผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
เอาลับใส่หัว
อะไรเอาก้มนี่เหรอ
เอาเร็ว
เล่นพอยังนุช
พอแล้ว มาพี่ตายมาพี่หมูเร็วอย่าล่ำไรพี่อ๋อยเร็ว
น้องมินนี่มา
เร็วเชิญค่ะ
นอกใช่ไหม
เออนี่แหละนั่งนี่แหละ
เอาแล้วขันเอาไงอ่ะ
ก็นี่ไง
ยกถาดไปเลย
เราจับทีละคน
ยกถาดไปเลยมั้ยไม่แล้วเทมันจะหกไงอ่ะเจ๊
เอาหกไม่เป็นไร
เอาถาดไปดีกว่านะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเตรียมผ้ามาไถ
มันไม่เป็นไร มันไม่มีใครใช้อยู่แล้ว มันค่ำมาแล้วมันไม่มีใครใช้แต่มันก็แห้ง
นั่งนั่งบนสนามไหม
เออนั่งนี่แหละเดี๋ยวพี่หมูนั่งนี่
เดี๋ยวป้าจะ
โอ้ยไม่หรอกไม่โอ้ยมันไม่มีใครก็ได้แล้วนั่งสินั่งสิ
พี่ไม่นั่งพี่จะลดแล้ว
กล้องโปรมา
เอาพี่หมู
พี่จะลด
พี่นั่งเขารถพี่ให้เขาต้องรถพี่ก่อน
พี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อน
จะมาจะมาลดทำไม
เขารถพี่ก่อน
เอาเป็นว่า
พี่ก่อน
พี่อาวุโสพี่จะลดให้น้อง
ถ้าพี่ไม่ลดผมจะลังแล้วนะ
โอ้โหท่านใส่แข็ง
เดี๋ยวเอากระเป๋าเก็บก่อนเดี๋ยวไปยืนข้างล่างให้พี่อ๋อยสาดทีเดียวเลย
พี่อ๋อยไปยืน
ไม่เราต้องแสดงความคารวะผู้อาวุโสก่อนพี่ต้องนั่งก่อน
พี่ชอบมุม
ไม่งั้นก็เอางี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวในในในวาระที่เป็นวัน
ปิดประตูก่อนครับ
วันสงกรานต์หรือวันคล้ายวันปีใหม่ของคนไทยเรา
ระวังลื่นนะ
เราก็โชคดีที่มีพี่อ๋อยยังอายุยืนแข็งแรง
พี่อ๋อย
ตัวแข็งแรง
หมื่นปี
เป็นเสาหลักของชมรมดอกปีกไก่ของเรานะครับ ในโอกาสนี้พวกเราก็ขออนุญาตรดน้ำขอพรจากพี่อ๋อยนะครับพี่อ๋อยนั่งดีกว่าไหม
เปียกแล้วเปียกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ เอาใครก่อนผมผมก่อนก็ได้นะ
ได้เลย
อ่าเอาตรงนี้เลยเหรอไม่เปียกนะ
ก่อนได้ไหม
อ่าพี่อ๋อย
ใช้สนามแล้ว
ให้พรผมดีๆนะพี่อ๋อยนะ
รถเยอะจังวะ
รวยร่ำร่ำรวยรวยทั้งรวยทั้งร่
ครับขอโทษพี่อ๋อยนะรวยๆเหมือนกันสองขั้นสองขั้นนะพี่ว้าย
หลังจากนี้พี่อ๋อยปอดบวม
ำโอ้พี่พอละมั้งเนี่ย
ใช้สนามแล้ว
ยังต้องรถทุกคน
ไม่ไหว
พี่อ๋อยแข็งแรงแข็งแรงรวยรวยๆนะคะ
ตัวอย่างพี่อ๋อย
กัน
กลับแล้ว
เอานะยอมยอมหน่อยเอายอมยอมหน่อย
ยอมหน่อยแกจะเกษียณอยู่แล้วเนี่ย
มีมีมีคน
เอ๊ะจริงๆเขาลดตรงมือนะนี่หมูตรงมือ
อันนี้เกษียณใช่ไหมเนี่ยพี่อ๋อยจะจัดแข่งแบดเกษียณเลยดีกว่าผมว่า ตุลาใช่ไหมตุลาใช่ไหมจัดใหญ่เลย
ก็นั่งพร้อมกันแล้วก็ล่างอย่างเงี้ยที่นั่งพร้อมกันดี
พี่หนาวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
ขอให้พี่อ๋อยสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมหวัง
ทำเหมือนพี่อ๋อยแก่
ตลอดเลยนะคะ
ๆเอาเอาเอาเลยเลย
ว่าคนเดียวน้ำก็หมดแล้ว
โอ้ยเสาหลักนะเนี่ย
เสาหลัก
เสาหลัก
พี่อ๋อยนิดเดียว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 ครับครับครับพี่อ๋อยมีความสุขนะครับแข็งแรงนะครับพอแล้ว
รวยๆร่ำร่ำด้วย
ปกติล่ำอยู่แล้ว
ปกติล่ำตลอด
แต่โชว์วันแพ็ค
ตลอดไปสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เฮียซิงเอาสีมาสี เอาสีมาทาสีมาทา
ต้องมีขันให้พี่พี่อ๋อยสักอันเนี่ยสู้เขาไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเอานี่ให้พี่อ๋อยเดี๋ยวจะได้ลดได้ด้วย
โอ้พี่จะกลับบ้านได้
เดี๋ยวซิงอย่าเพิ่งกลับ เดี๋ยวยังซิงยังไม่ได้รถเลยจะกลับบ้าน
รถเป็นเบาะหนังใช่ไหมแก่ก็ได้อะไรก็ได้
ค่ะ ได้อยากได้อะไรขอให้ได้สมดังใจพอ
เฮียกวยเฮียกวยสะดุ้งโอ้โห
เอาพี่กล้วยก่อนนะ
เอาเร็วเร็วเร็วไปพี่หมูนั่งดิ
มา
เอาเร็วพี่หมูนั่งดิ
หมูนั่นแล้วมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด
ไม่ไว้ดิกันลื่น
มานะ
นี่ระวังเด็กนะนี่
ขอให้พี่อ๋อยถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับจะได้มีเงินเลี้ยง
โอ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบ ขอเป็นชุดขอเป็นชุดนะ
จะได้เลี้ยงลูก
รถรถเยอะโดนเยอะรถน้อยโดนน้อย
เออ
เล่นให้ขอให้ได้
ค่ะ
แม่ทาแป้งสงกรานต์
ทำมาขึ้นนะ
แม่ทาแป้งสงกรานต์กันเลย
ทาแล้ว
ยังไม่ได้ทาแป้งสงกรานต์
มาท่านตายเชิญ
ตั้งแต่เชิญค่ะเชิญนะคะ
ท่านตายเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ไม่ต้องนั่งได้ไหม
นั่งเถอะ
ไม่อยากทับที่พี่อ๋อย
อืม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพอ ไม่มีชุดมาเปลี่ยน
เอา
ว่าแล้ว
บ้านอาบน้ำพอดี
อ่ะเอามีความสุขมีความสุขเอาเอาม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 าเร็ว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 
นี่เล่นอะไรเล่นอะไร
ครับ
มีความแข็งแรง
ครับ
ให้หมุนไปเรื่อย
โอ้ยขอบคุณครับร่ำรวยนะครับโอ้ย
ทำหน้าให้มีอารมณ์ร่วมหน่อย
นิดเดียวพอ
อ่ะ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 เอาคุยกันว่าไงดี เมื่อไหร่จะขอหนูคะ
อืม
ท่านต่ายขมแมวนะครับ
สมหวังสมหวังไป
สมบัติ
ท่านต่ายท่านต่ายขมแมวหน่อยครับขมแมวหน่อยครับ
เขาไม่เอาติดแท็กขึ้น
สมบูรณ์แข็งแรงมีความสุข
มีความสุขครับสมปรารถนาทุกประการครับอ่าโอเค
สงกรานต์ให้มันมีสีสัน
ออกหัวหน้าเร็วๆนะครับออกหัวหน้าเร็วๆ แล้วก็ขึ้นที่พอดีเลยนะพี่
ทำไมจะเอา
โอ้โหชื่นใจ
กี่องศาคะกี่องศา
ตกลงป๊อกจะเอาคดีแรกใช่ไหม
สุดยอดแล้วบอกถึงจุดสุดยอดแล้ว
ต่อไป
นี่ครับ
ต่อไปก็เป็นตัวแทนพี่นะ ถ้าพี่มาไม่ได้เนี่ย
โอเคครับผมผมจะไปถึงบ้านพี่เลย พี่มีความสุขครับโอ้โหจุดสุดยอดอีกคนนึงนะโอ้เย็น
อ่ะ
ดีนะไม่นุ่งเกงใน
ป้าป้าครอบครัวเลย
นะมามามา
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเล่มาเอาเปมา
เอามามาไปเรื่อง
เอา ขอพรหน่อย
ไปตัวเลขขอพรอ่าไม่ต้องกลัวเรื่องหรอกไป
ช้าๆ ช้า
เออไป
ท่านต่ายจะได้หนาวหนาวๆหน่อยรอ
เออ
ครับแพทอวยพรเลย
ขอขอให้มีความสุขค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับเช่นกันครับมีความสุขสมปรารถนาทุกประการร่ำร่ำรวยรวยหล่อสวยสุขภาพแข็งแรงครับทั้งหมดเลย
ไหน
โอ้ไม่รู้สึกตัว หมดยังหมดยัง
ยัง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 เหลืออีกสอง
ป้าป้า
ไม่บอกอย่าพาขมามา
ไม่เอาไม่กินเอาน้ำปิดฝาปิดฝา
นะครับเจริญก้าวหน้า
ปิดฝาเป็นการครับ
ไปที่ได้อยากไปตรงไหนนะครับ
ไปหมด
ใกล้ๆสบาย
โอ้โอ้วิวันหน่อยดิ
ซ่าก่อนนะ
อันนี้วิดีโอ
วิดีโอวิดีโอ
พี่อ๋อยพี่อ๋อย
พี่อ๋อยให้พอหลานหน่อย
โอ้
พี่อ๋อยเชิญนั่งค่ะ
หวาน
เพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้น้ำแข็งป้าป้าตักให้
หยอยก่อน
เบสไม่เอาอย่าถูกหน้านะ เบสเบสอย่าเล่นถูกหน้านะ ถูกตานะ
แรงอยู่กับผมไปอีกสักร้อยโล
เกินร้อยโลไม่ได้
พี่อ๋อยจะไปมาเลเซียกับมันปะเนี่ย
ไปครับ
ขอให้ปั่นสนุก
แข็งแรงครับผม
แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ครับ ขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆ ทั้งรวยทั้งร่
ขอให้ส่งงานดีๆด้วยแบบ
เอามา
เบิกตังค์ก่อนส่งงานด้วย
อืมอย่าถูกตา
อ่ะ
แป้งแห่งความบ้า
มีรถแล้ว
อืม
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
โพลงใจให้กับลูกหลานไปยาวๆ นานๆนะคะขอให้หนูสอนแบตให้หนูด้วยนะคะ สอนแบตให้หนูด้วยนะคะ
สงกรารสงกรารสงกรารแบบ
เจ้าเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ
เออ.